คุณผู้ชมครับที่ท่าราชวรดิตขณะนี้นะครับประชาชนรอชมการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติเป็นจำนวนมากครับเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันจากคุณsuwit mingmol เลยครับเชิญครับ
ครับคุณสุทธิวัฒน์คุณวรรณศิริครับแม้ว่าขณะนี้จะมีสายฝนโปรยปลายลงมานะครับแต่ด้านหลังผมนี้นะครับเป็นการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติในรอบ ยี่สิบนาฬิกาซึ่งบอกว่าสายฝนไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อฝีพายนะครับยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่นะครับอย่างเต็มที่เพื่อให้สมกับเป็นการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติในโอกาส เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ แม้ว่าการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติวันนี้นะครับรอบแรกจะเริ่มในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแต่ว่าในส่วนของกำลังพลฝีพายของเรือพระที่นั่งทั้งสามลำนะครับคือรับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าและเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับได้มาเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่บ่ายโมงเศษนะครับโดยส่วนหนึ่งนะครับยังมีการมาฝึกซ้อมเพิ่มเติมนะครับพายเพิ่มเติมเพื่อเกิดภาพความสวยงามสมบูรณ์มากที่สุดนะครับหลังจากเมื่อวานได้ชมภาพบันทึกภาพของการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติในรอบเมื่อวานนี้นะครับ จากนั้นในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเศษนะครับในเรือแต่ละลำนะครับก็เริ่มมีการบวงสรวงไหว้แม่ย่านางเรือซึ่งเป็นประเพณีครับเพื่อขวัญกำลังใจและเพื่อความเป็นสิริมงคลเอาฤกษ์เอาชัย ต่อมาในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับได้มีการอัญเชิญเรือพระที่นั่งทั้งสามลำคือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าและเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชออกจากอู่เรือธนบุรีเพื่อผูกทุ่นที่หน้าท่าราชวรดิตนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้หลังจากเสร็จสิ้นการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติแล้วไม่ได้มีการผูกทุ่นไว้นะครับอย่างที่หลายคนเข้าใจเนื่องจากว่าเรือพระที่นั่งทั้งสามลำนั้นนะครับล้ำค่าประเมินค่าไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นต้องอัญเชิญกลับเข้าไปเก็บครับแล้ววันนี้จึงมีการอัญเชิญออกมาใหม่นะครับ ซึ่งเมื่อใกล้ถึงเวลานะครับในขณะเดียวกันในส่วนของประชาชนนะครับก็มากันตั้งแต่ช่วงบ่ายมีการทยอยเดินทางเข้ามาบริเวณท่าราชวรดิตเพื่อเตรียมเก็บภาพความประทับใจกับการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติอย่างไรก็ตามเมื่อใกล้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับฝนได้กระหน่ำลงมาอย่างหนักแต่ฝีพายในเรือพระที่นั่งทั้งสามลำนะครับซึ่งอยู่ในชุดที่สวยงามต่างอยู่ในสภาพพร้อมนะครับแล้วก็สง่างามสร้างความประทับใจให้กับประชาชนและเมื่อฝนซาลงมานะครับซึ่งทำให้การเห่เรือในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาเลื่อนออกไปเล็กน้อยแต่ว่าขณะที่เห่เรือนั้นก็ยังคงมีฝนลงมาอีกนะครับแต่ว่าการแสดงนั้นก็เป็นไปอย่างสวยงามสมพระเกียรติครับ มาชมกัน เกียรติครับบางส่วนนะครับก็ปักหลักที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยากลางล่มท่ามกลางสายฝนนะครับเพื่อชมภาพความประทับใจโดยบอกว่าแม้จะต้องเปียกฝนนะครับแต่ภาพความสวยงามแบบนี้นะครับไม่ได้หาดูกันได้บ่อยนะครับโดยเฉพาะในครั้งนี้เป็นการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาแม้จะต้องเปียกนะครับก็พร้อมนะครับเพื่อที่จะเก็บภาพความประทับใจและหาดูได้ยากไว้นี้ไว้นะครับและหลายคนก็เผยความประทับใจหลังได้ชมภาพความสวยงามเหล่านั้นครับ
พอมามามาถึงนี้ก็สักพักมันก็ฝนก็ตกครับ
ทันได้ทันได้เห็นไหมคะ
ทันได้เห็นแล้วก็ช่วงนั้นฝนตกก็มีมีเฮเฮเฮอยู่พักหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ก็ฝนก็ตกแล้วก็ก็หยุดหยุดการแสดง
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่มาวันนี้
ก็ ก็ดีมากครับ สวย
ปกติเคยดูไหม
ก็ไม่เคยดูเพิ่งมาครั้งแรกเขาก็มาเพิ่งเพิ่งเห็นครั้งแรกเลย จริงๆ
เคยแต่ดูในทีวีค่ะ แต่จริง ๆ แล้วคือปกติอะคือไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วทีนี้ คือปีนี้คือคืออยากคืออยากจะเห็นนะคะก็เลยโอ้แบบมีโอกาสที่ได้เห็นแล้วมีความรู้สึกแบบ ตื้นตันใจค่ะ
นอกจากประชาชนที่ท่าราชวรดิตแล้วนะครับตัดไปอีกฝั่งหนึ่งครับที่ราชนาวิกสภานะครับซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ให้ประชาชนได้ชมการเห่เรือเฉลิมพระเกียรตินะครับก็มีประชาชนนะครับพร้อมใจสวมเสื้อเหลืองและเสื้อสีสุภาพนะครับมารอเก็บภาพความประทับใจนี้เช่นกันครับและเมื่อมีการลำเลียงกำลังพลขึ้นจากเรือพระที่นั่งหลังการแสดงในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาเพื่อไปขึ้นฝั่งที่ราชนาวิกสภานะครับก็ปรากฏว่าประชาชนก็ปรบมือครับเพื่อเป็นกำลังใจครับเพราะว่าต่างชื่นชมกำลังพลครับที่ในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาที่แม้ว่าฝนจะโปรยปลายลงมาอย่างหนักนะครับแต่ทั้งหมดก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างสวยงามทำให้ภาพการเห่เรือเฉลิมพระเกียรตินั้นออกมาสวยงามอย่างยิ่งครับ บรรยากาศสดๆนะครับของการเห่เรือเฉลิมพระเกียรติในรอบ ยี่สิบนาฬิกานะครับซึ่งจะเห็นว่าขณะนี้แม้ว่าจะมีสายฝนโปรยปลายลงมาครับแต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นขณะนี้นะครับก็เป็นความสวยงามโดยท่าที่เห็นขณะนี้นะครับก็คือท่าที่จะ เฉพาะเรือพระที่นั่งเท่านั้นเรียกว่าท่าพายนกบินนะครับ